จะเสร็จอยู่แล้ว เนี่ยเนี่ยเนี่ย ไปไปให้เขาดูหน่อย
พี่ยามีคนบอกว่าพี่เอกชอบเถียงเลยสนุก
ชอบเถียง
ชอบเถียงพี่ยาเลยสนุก
อันเนี้ยที่นั่งกินข้าว
ครับ
นู่นน่ะเขากำลังทำอยู่ เห็นไหมล่มเลยไหมพี่เอกไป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 ยืนตรงนี้นี่มาล่มไหม
เนี่ยเริ่มล่มแล้ว
นี่เนี่ยมายืนตรงนี้นี่ล่มไหม
มาร้านพี่ยามาครับ มามามา
โอ้ยดีเนี่ยดีเนี่ยลองเปิดพัดลมดูดิเย็น เนี่ยไม่ร้อน เนี่ยเนี่ยคือ
ใช่ครับจะไปไหว้พระ
ตรงตรงเนี้ยนะน่าจะเป็นตลาดตรงเนี้ย
พระมหาธาตุเจดีย์ด้วย
ตรงเนี้ยเป็นตลาด
อืม
นี่เขาจะถมอีกแล้วเนี่ยไม่ทำงานไวมากเลยตาอ้วน
จะไปไหว้พระเอ่อศาลหลักเมืองนครเลยครับ
ทำงานเร็ว นี่นะ นี่นะพี่เอกแล้วเปิดพัดลมนี่เปิดพัดลม เปิดพัดลมเดี๋ยวจะพาเข้าไปดูในโกดังนะ
เดี๋ยวมาดูกันว่าพัดลมเย็นไหม
ได้ไว้ผมจะถ่ายเรื่องผีตรงนี่มีคนบอกอยากไว้รอฟังเรื่องผีเดี๋ยวว่าจะให้เล่าให้ฟัง
อืม อืม วันนี้
ประสบการณ์จริงเยอะ
พี่เอกวันนี้คนนั้นน่ะเขาจะมาร้องเพลงให้เราฟังไหม
วันนี้
พี่เว
เออ
พี่เวสป้าอาสยามมา
สป้า
เขาจะร้องเพลงให้เราฟังไหม
ผมผมบอกให้พี่ยาขอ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 มาร้องให้ครับ
เขาร้องให้เปล่าให้เขาเอากีตาร์มาด้วยดิ
ร้องให้เลย เอาเหรอเดี๋ยวผมทักไปหาพี่เวสป้าก่อน
แล้วมีลำโพงมา
เฮ้ยพี่เวสป้าครับเดี๋ยวทักบอกพี่เวสป้าให้
คนคนไหนอยากฟังเพลงเนาะ
พี่เวสป้ามาสองโมงเจอกันใครอยากเจอพี่เวสป้าอาสยาม
สองโมงใครอยากเจอพี่เวสป้าอาสยามเขาจะมาร้องเพลง
ครับ
ให้เขาร้องเพลงตรงนั้นน่ะตรงนั้นน่ะ
สตาร์ทช้าจัง
อืม ร้องนะกูดังพี่ยานี่ล้มๆ
เออ เนี่ยสบายเหรอพี่เอกต้อง
ช่วงบ่ายพี่เวสป้าสยาม
เนี่ยแม่ค้าต้องหันหน้าอย่างนี้พี่เอก แม่ค้าต้องหันหน้าเข้าหากันแบบนี้แล้วตรงเนี้ยที่นั่งกินข้าว
แล้วหันหน้าอย่างนี้ให้คนเดินตรงกลาง
ได้เว้ย
ใช่
ทำไมอึดเหรอ
เนี่ยหันหน้าหันหน้า
มึงเกียร์หนึ่งว่า
หันหน้าชนกัน
เกียร์ตี้เหรอเนี่ย
เป็นเอก Channel
ดูดิ
ใช่หันหน้าชนกัน พี่เอกไม่ต้องเลือกเดี๋ยวพี่ยาเลือกให้
อ๋อครับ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 
พี่ยารู้ดีว่าตรงไหนเป็นทางดีตรงไหนเป็นทางที่ดีที่สุด
ต้นบอกว่า ต้นบอกว่าให้พี่เวสป้าแต่งเพลงให้พี่ยาด้วย
อืม
อยากมี
พี่ยาร้องเพลงไม่เก่งนะ พี่ยาร้องเพลงไม่เก่งแต่ถามว่าร้องได้ไหมร้องได้แต่
เย็นครับพี่ยา
ฮะ เย็น อันนี้มันไม่ร้อนเพราะมันเป็นอะไรรู้ไหม มันเป็นอ่ะ
มีฝ้าคล้ายตีฝ้า
ใช่มันเลยไม่ร้อน
มีโฟมรองข้างบนก้อนหนึ่งชั้นแล้วก็มีฝ้าตี
เออ ดูเดพี่ยาดีแค่ไหนทำให้แม่ค้าได้อยู่เย็นน่ะ แต่ตัวพี่ยาเองอะร้อน
อยากมีอาชีพเหรอ
ตัวโรงงานเราเองอะร้อน
เพลงใครวะ
พี่ยาใส่ใจทุกรายละเอียด
เชย
อืม
มันไม่ใช่ยุคมันไม่ใช่ยุคเก้าศูนย์
รักพี่ยาสุดๆค่ะดีแท้เฮงๆรวยๆนะคะ
มันยุคแปด
อืม
ป้าแปดศูนย์
ศูนย์
เนี่ยเย็นนะพี่เอกเห็นไหมมันมีลมเข้า เนี่ยเห็นไหม ความคิดพี่ยาเนี่ยให้มันมีช่องลมอ่ะ
ลงมาไหน
มันมี เอาก็ลมมันมางี้ไง เนี่ยเดี๋ยวตรงนี้มันก็มีเข้าทางนี้ไงมันไม่ร้อน แต่ถ้าเราไม่เว้นช่องลมเลยนะมันร้อน
นี่เธออาจมีร้อยเหตุผลที่เธอจะไป แต่ฉันมีเพียงเหตุผลเดียวที่จะให้เธออยู่นี่เดี๋ยวให้ร้องให้ให้พี่ยาให้พี่เพียป้ามาร้องให้พี่ยาพี่อ่านฟัง
เฮ้ยพี่ยาร้องได้นะเพลงนี้
อ่าเนี่ยครับร้อยเหตุผลเนี่ย
ร้อยเหตุผล
เพลงนี้พี่ยาร้องได้
นี่แหละเพลงเขาเลย
โอ้ถ้าร้องน้ำตาแตกเนี่ย
นี่รอฟังเลยบ้านนี้
แล้ว เอ่อพี่ยาหลังคานี่ทำแค่สองแถวครับ
พี่ยา พี่ยาน่ะมีเพลงประจำของพี่ยาอยู่แล้ว
เพลงอะไรครับ
ไม่บอก
ฝนตกที่หน้าต่าง
ไม่ใช่
พี่ยา
เฮ้ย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 
หลังคานี่ทำสองแถวครับ
หลังคานี่ทำหนึ่งแถวสองแถวสามแถวสี่แถว
สี่แถว
ทั้งหมดมีห้าแถว
ห้าแถว
หนึ่งสองสามสี่ห้าทั้งหมดมีห้าแถว
ถ้าสองแถวต้องรอปากซอย
อืม
ไม่ตลก
ไม่ต้องเหรอ
ตลก
คอยดูตลอดคุณพี่บินบอก
เปิด เปิด
อืมเนี่ยต่อไปข้างบนเนี่ย เนี่ยเห็นไหมพี่เอกมายืนเนี้ยลมพัดเข้ามาเลย เนี่ยมันมีลมเข้ามานะนิดๆอ่ะ แต่ถ้าเราไปปิดหมดเลยมันไม่มีลมเออ ไปเข้าโกดังดีกว่า
ใช่ครับมันมันต้องมี
มารอดูเลยวันนี้บ่ายสองโมงรอรอไลฟ์สดเลยไลฟ์สดให้ดู
ถามว่าหมดเนี่ยหมดเนี่ยตรงเนี้ยเฉพาะสามแถวเนี่ย
ครับ
สองล้านกว่าบาท
อืม
ไม่รวมกับแถวนู้นกับแถวนี้นะ ถ้ารวมแถวนู้นกับแถวนี้ด้วยสามล้าน
สามล้าน
หมดไปอ่ะ อืม เย็น
ขายสลัดขายอยากให้พี่ยาชิมน้ำสลัดให้
เย็น
ปิดดิปิดดิ
หน่อยค่ะน้ำสลัดทำเอง
หมุนหมุนมาขวาอีกล็อกหนึ่ง หมุนลงมาทางนี้ ล็อกเดียว
ไปไปไปขายดีไหมน้ำลำไย พุทราต้องต้มตอนที่ ตอนที่ตอนที่ใส่นี่เลยใช่ไหม อ่ายกแพ็คก็ลดได้ก็ไปดี แพ็คละเท่าไหร่
ดีจังทำที่ให้
หมูอ่ะแพ็คละร้อย เอ้ยไม่ใช่
ให้เหรอพี่ยา
ไม้ละสิบบาท
ไม่ได้ไม่แพ็คละร้อยนะ
ไม้ละสิบบาทยกแพ็คกับไม้ละสิบบาทคิดไปดิ
อ๋อ ก็นับไปเป็นไม้
เนื้อเนื้อเม็ด เนื้อสิบสิบสิบสองบาท สิบเอ็ดบาทพอเนื้อ ซื้อมาสิบเอ็ดบาทนั่นน่ะเนื้อ ขายไปเลยสิบเอ็ดบาทยกแพ็คไม่เอากำไรเลย
ไม่เอาอะไรอ่ะพี่ยา
ไม่เอา เนื้อขายไปไม้ละสิบเอ็ดบาท
สองก็ได้มั้ง
ไม่เอาไม่เอากำไรเนื้อ ขายไปเลยเนื้อพี่ยาไม่เอากำไรเลย
อืม
ไม่ใช่พูดถึงไอ้ที่ดิบๆอ่ะ
ยกแพ็คนะครับอะไรยกแพ็ค
มันมีกี่ไม้ล่ะ
ไม่รู้ยังไม่นับเลยครับ
ยี่ห้าไม้ก็คูณด้วยสิบเอ็ดดิเนื้อ
อ๋อ
หมูก็ ยี่ห้าคูณด้วยสิบ เข้าใจไหม
พี่ยาใจดีจังมีคนบอก
เออพี่ยาไม่เอากำไรเลยเนื้อ ซื้อมาสิบเอ็ดบาทก็ขายสิบเอ็ดบาทเลยเนื้อ
เดี๋ยวผมรอคุยที่เวสป้าก่อนนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวไลฟ์สดให้ดู เพราะเมื่อเช้า
นี่
ที่เวสป้าทักมาอยู่อ่ะ
ไป โอ้ยดูคนดิ
ว่าพี่เวสป้าร้องอยู่
มาขายพริกแกงใต้อะไม่มาแล้วเหรอ
ไม่มาแล้ว
หยุดไปนานแล้วครับ
หยุดไปนานแล้ว นี่ดูดิดูคนดิ อ้าคนเยอะ
นี่นี่ออฟฟิศนะครับ ออฟฟิศใหญ่อยู่ข้างหน้านะนี่ออฟฟิศอยู่ตรงนี้ครับ
กาแฟต้องไปอยู่ตรงอื่น
โอ้ย
เทียบเลย
จะจะต้องช่วยคิดเงินไหมเนี่ยพี่เอก
ดูคนดิ
ในโรงงานเรียกมาหมดยังคนที่คิดเงินเป็นน่ะ ไอ้แก้มไปเรียกมา
ป๋าวอวอยแก้มหน่อยมา
ไปเรียกมาแล้วก็เอาตังทอนมาเดี๋ยวเจ๊ช่วยคิด เรียกแก้มมา ดูคนนี่นะ คิดตังก่อนไหม ไม่ไหวไม่ไหว
คิดเลยครับคิดเลยครับ
มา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 เอาถุงมาเจ๊คิดเจ๊ไม่ต้องใช้เครื่องคิดเลข เอาตังค์ไหมเจ๊ยืมก่อนสองพันพลอย
ลูกค้าของน้อยๆมาทางนี้ได้เลยครับ
ยืมก่อนยืมก่อนสามพันสี่พัน มาเร็วๆ มาเร็วๆลูกค้ามาเร็วๆ
ไม่ไรเรื่องอะไรขายของ สั่ง
มามาน้อยๆน้อยๆ ร้อยห้าสิบ
ของไม่ถึงสิบชิ้นมาทางนี้เลยครับ
ร้อยเจ็ดสิบ เอาสองร้อยลดไปห้าบาท
เอก
คุณห้าสองจริงบอกว่า
เอามาเร็วทอนสามร้อย
ไม่ต้องไหลดิ
นี่ตังอยู่นี่
จริงบอกว่า
ไปใส่ถุง
ทอนสามร้อยมา
สองจริงบอกว่า เอออยากซื้อของที่ตลาด
เจ็ดพี่เอกจับเวลาที่พี่อาจะเอาคนตรงนี้ออกไปทันไหม
เอาเอาจับเวลา
ร้อยสี่ ร้อยเจ็ด สองร้อยสิบบาทมาสองร้อยลดให้สิบบาท
อะไร
มามามา
ช่องผมอ่ะ
จับเวลาเร็วๆจับเวลา
ตะเวนแดก ตะเวนแดก Channel
สิบนาทีไหม
จับเวลาเร็วๆ
ห้านาทีก็หมดแล้ว
สิบ หนึ่งร้อยสองร้อยสิบ อันนี้กี่บาทยี่ห้าสองร้อยสี่ห้าสองร้อยห้าห้า สองร้อยห้าสิบห้าอ้าวทอนสองร้อยคิดไปสองร้อยห้าสิบทอนเจ็ดร้อยห้าสิบเร็วทอนเจ็ดร้อยห้าสิบ เร็ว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  เจ็ดสิบห้านี่ร้อยร้อยเจ็ดห้าเอามาร้อยเจ็ดสิบพอ
ไปสินค้าน้อยๆเรียกนี้เลยนะครับพี่ยากินเงิน
มาไปเร็วๆนี่ทอนคนนี้เอามาเร็วๆสองร้อยห้าสิบ
ไม่ถึงสิบชิ้นเบี้ยงมาเลย
สองร้อยห้าสิบทอนเจ็ดร้อยห้าสิบทอนเจ็ดร้อยห้าสิบ ทอนทอนทอน
โอ้
เร็ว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 มาด้านนี้
อยากเห็นลูกชิ้นคุณแจ็คกี้คนสุด ผมว่าอยากเห็นคุณห้าสองจริง
ใครวะ
อื่นใคร ห้าสอง
สองร้อย
คุณห้าสองว่าคุณห้าสองจริงๆ
สามร้อย
บอกบอกให้มาที่ร้านได้ไหม
สามร้อยหก
โกดังอะไร
สี่ร้อยสิบบาท
บอกว่าสาม YouTube เนี่ยอยากเห็นมาก
สี่ร้อยสิบบาท
อยากเห็นมากเลย
หกร้อยสามห้าหกร้อยสามสิบ
ไปไปแบบคอมเมนต์กับพวก
เป็นเป็นเอฟ
หกร้อยสามสิบทอนสามร้อยเจ็ดสิบ
ซีนี่โหตัวจริง
เอามาอีกเอาแบงค์น้อยมาอีก แลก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 เดี๋ยวขาดอีกร้อยหนึ่ง แลกมาสามพันเร็วๆแบงค์ร้อย แลกสามพันพลอย มามา วิ่งไปเอาตังทอนมาด้วย